บ้านสวายเจริญยินดีต้อนรับค่ะ
มาเถิดนาพวกเราทั่วไทยหยุดความเสียใจเรื่องโรคภัยสักคราว มาร่วมปลูกผักสวนครัว ไว้ตามริมรั้วหรือในบ้านของเรา เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ในช่วงวิกฤตสถานการณ์โรคร้ายต้องผ่านหากลุกขึ้นสู้ด้วยใจ
ครับสวัสดีครับ ผมนายพลเจริญรำนะครับ ผู้ใหญ่บ้านสวายเจริญหมู่ที่ 10ตำบลห้วยชาอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์ ครับที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับเป็นอุโมงค์ผักนะครับ เดิมทีตรงนี้นะครับเป็นทุ่งนานะครับ ก็ เห็นพี่น้องชาวบ้านสวายเจริญนะครับ ไปซื้อผักนะครับ ก็ กลัวจะเป็นอันตรายกับพี่น้อง วันนี้ ผมเลยมีแนวคิดว่า อยากจะทำศูนย์เพาะพันธุ์ผัก กลาง ใจของหมู่บ้านสวายเจริญนะครับ มีอะไรก็แบ่งปันกันตรงนี้นะครับ ครับพี่น้องอยากจะปลูกผักนะครับ ก็มาที่นี่ได้เลยนะครับ ที่ ศูนย์เพาะพันธุ์ผักตรงนี้นะครับ เป็นโก่งธนูโมเดลนะครับ เป็นโก่งธนูโมเดลที่อยู่ในกลาง บ้านสวายเจริญ ต่อไปนะครับ บ้านสวายเจริญจะไม่มีสารพิษนะครับ เราจะปลูกแบบไม่มีสารพิษนะครับ วันนี้นะครับเราจะทำให้ดีที่สุดนะครับ
ดิฉันนางสาวพฤสารจริตรำนะคะ เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่10บ้านสวายเจริญ ตำบลห้วยราชา หลังจากที่ ได้เข้าร่วมโครงการเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลง เรือนที่มีการปลูกผักสวนครัวไว้บริโภค ส่วนมากเราก็จะใช้เป็น เมล็ดผักที่เราได้เพาะไว้ในครัวเรือนของเรานะคะ และเราก็จะได้แบ่งจ่ายเมล็ดผัก หรือไม่ก็แบบต้นกล้าเอาไปให้พี่น้องเราชาวบ้านได้ร่วมกัน แล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์นะคะ ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยชีวภาพ แล้วก็น้ำหมัก จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอันนี้เราก็ทำเองนะคะค่ะ แล้วก็จะมีการคัดแยกขยะขยะอินทรีย์ ขยะรีไซเคิลแล้วก็ขยะทั่วไปนะคะ ได้ปลูกผัก ข้างทางนะคะ เกี่ยวกับผักชะอม ผักตำลึง อันนี้ พี่น้องเราสามารถมาเก็บไปกินในครัวเรือนได้เลยค่ะ
ดิฉันนางธัญลักษณ์แสวงสุนทรีนะคะ เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่3นะคะตำบลห้วยราชา หลังจากที่ได้ร่วมโครงการเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลงในฐานะบทบาทผู้นำชุมชนนะคะ ก็ได้มีการขยายผลการปลูกผัก สวนครัวนะคะ เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร โดยผู้นำต้องทำก่อน และกระตุ้นการมีส่วนร่วมนะคะ สร้างการรับ รู้ ผ่านช่องทางต่างๆ ที่พี่น้องประชาชนเข้าถึงได้ง่ายขยายการ คัดแยกขยะนะคะ เพื่อเสริมสร้างรายได้ให้แก่พี่น้องบ้านเมืองต่ำนะคะบนห้วยราชาของเราก็มีการปลูกผักไว้บริโภคเองในครัวเรือนนะคะ
สวัสดีครับ ผมผู้ใหญ่ประจวบนำถือสุขผู้ใหญ่บ้านตะไคร้หมู่ที่ 5ตำบลห้วยราชาครับ การขยายผลให้แก่ ชาวบ้านในชุมชน ปลูกผักไว้กินเอง ตามครัวเรือนมี ที่ปลูกตามกระถาง ถ้าใครไม่มีที่ปลูกก็ปลูกตามกระถางได้ พื้นที่ใช้เราใช้พื้นที่เล็ก ๆ น้อยๆ ถ้าบางท่านก็มีสวนเป็นชิ้นเป็นอัน เป็นสวนใหญ่ก็ปลูกเพื่อที่จำหน่ายนะครับ เป็นการลดต้นทุน ของครัวเรือน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางประภาพรเจริญรำนะคะ จะพา เที่ยวดูครัวข้างบ้านนะคะ ซึ่ง เป็นเขาเรียกอะไรนะตู้เย็นประจำบ้านนะคะ ที่ว่าเราปลูกไว้ เวลานี่เราก็ไม่ต้องซื้อ พวกผักพวกอะไรนะคะ มีกะเพรา มี ผักทุกอย่างในนี้มีเราก็จะแบ่งปัน คนในชุมชนนะคะ